สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับสวงสวงวีนเนาะครับเนาะอ่ะมาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นเกมโลมาม่านะครับผมนะทุนที่540นะครับผมนะอ่ะ ก็เห็นคนถามหากันมาเยอะนะครับทุน500นะครับก็นี่เลยครับผม bet 30นี่เลย <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ เสียงเจี้ยวเจี้ยวเลยครับพี่น้องเอ้ยเจอจินนี่เข้าไปนะครับผมนะช็อตเดียวรู้เรื่องครับผม <laughs> เอาดอกนี้ก็เต็มเคียงครับผมหอยหอยหอยสามหอยสามเอา ดอกนี้ก็เฉากล้วย <laughs> ถือใจหรือยัง <laughs> นี่ถือใจเนาะ <laughs> โอเคข่อยบ่ได้กดหัวใจให้เด้อขออภัยนะครับผมนะก็ อย่างที่บอกนะครับผมนะโทรศัพท์ข่อยมันบ่ว่างนะครับ <laughs> เอาดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบครับผมสวยพี่สวย ข่อยบ่ว่างนะครับแต่คอมเมนต์พวกเจ้าเนี่ยมันเด้งขึ้นหน้าจอข่อยอยู่นะครับข่อยก็อ่านอยู่นะครับ เอาโอ้ยบุญมีตะกำบัง <laughs> ก็ดีแหละครับทุน500ก็เดินอย่างนี้แหละครับผมนะก็ไปเรื่อยๆครับผมก็ bet 30ไปเรื่อยๆนะครับก็ ถ้าเข้าช็อตใหญ่ๆแล้วค่อยขยับ bet ขึ้นเนาะก็ประมาณนั้นแหละครับผมนะเอาเต็มเครื่องครับผมสวยพี่สวย <coughs> เอาพี่น้องไอ้ดอกนี้ก็เต็มเครื่องครับผมเน้นๆครับผมเน้นๆครับผม โอ้ยเจ้าโถขี่มาช่องแรกเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอเค big win แรกเรามาแล้วนะครับ <coughs> ก็ bet ไหนก็ bet ไหนเข้าดีนะครับก็เดิน bet นั้นไปก่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปขยับนะครับถ้าขยับปุ๊บนี่มีเพี้ยนเลยนะครับนี่ bet 30ข่อยก็ยังไปได้อยู่นะครับผมนะก็ค่อยๆถูๆไถๆไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ตาม step เลยนะครับไปครับผม เว้าไปหนึ่งครับผม <coughs> ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าดีนะครับเราก็ค่อยขยับขึ้นไปนะครับผมหน้า bet เนาะ ได้อยู่ครับผมดอกนี้เนาะ <coughs> เอ้ยยิ้มเปลี่ยนเลยข่อยเจอจินนี่ช็อตเดียวนะครับเอาดอกนี้ก็เต็มเคียงอีกครับผมสวยพี่สวย ตามด้วยองุ่นอีกหนึ่งทีนะครับเนาะ การเล่นโลมาม่านะครับผมนะก็ไม่จำเป็นต้องไปแตกเยอะนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะนะครับ ก็เล่นแค่รู้ตัวเองนะครับผมนะเล่นแค่รู้ตัวเองก็พอนะครับว่า รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่สนุกแล้วก็เลิกทันทีนะครับผมนะ ถ้าเล่นไปต่อก็มีแต่หัวร้อนนะครับประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยสาระได้นี่ <laughs> สาระได้นี่ห่วยเห็นข่อยว่าจังซี่นี่มีสาระอยู่ได้หน่อยนึงนะครับผม <laughs> นิดนึงนะครับผมนะบ่หลายดอกนิดนึง ไปครับผม ก็ เห็นหลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าผมนะครับผมนะผมเปิดไปแล้วนะครับผมนะผมบ่เปิดรอบที่2หรอกผมขี้อายนะครับผม <laughs> ผมอยากอายไหมครับ เป็นคนขี้อายเนาะ เอาง่ายๆนะพี่น้อง หลายๆคนละมาจ้อง อยู่ผู้เดียวเนี่ยเป็นเจ้าเจ้าอยากอายบ่ห่วย <laughs> เห็นข่อยเป็นจังซี่ข่อยก็ขี้อายอยู่เด้บ่แม่นว่าธรรมดาเด้ ขี้อายของแท้เลยเอาเต็มเคียงครับผมสายบินสบาย โอเค <coughs> ถ้าเราเดิน bet ไหนแตกดีนะครับก็เดิน bet นั้นไปก่อนนะครับถ้ารู้สึกว่ามันไม่แตกแล้วเราก็ค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับหรือจะขยับลงมาก็ได้นะครับผมนะก็แล้วแต่ สไตล์ของการเล่นของแต่ละคนนะครับ ก็ของพวกนี้มันสวนกันไม่ได้ดอกครับพี่น้องเอ้ยมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับจะที่เอาอย่างมาสวนกันนะครับผม มันบ่แม่นหลักฟิสิกส์พวกเจ้าก็จะบ้าอะไรนะครับผม <laughs> โอเค ไปครับผม ก็รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับผมนะ อย่าไปหาเห็ดน้ำนะครับผมก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับดีแล้วนะครับผม ก็บ่มีหยังนะครับผมนะก็มานั่งฟังข่อยจมนะครับผมมือใดนอนบ่หลับก็ฟังข่อยจมอีกนะครับผมนะ เปิดพัดลมใส่ตาน้ำนะครับผมมันที่ได้แบบฮิมฮีฮิมฮีครับผม <laughs> โอเค5 spin มาแล้วนะครับจัดกันไปเลยนะครับ ก็มันหน่วงหน่วงไงไม่รู้เนาะ มันน่าจะเป็นของผมคนเดียวหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเน็ตผมไม่แรงเน็ตผมแรงทะลุองบ่เด้บ่แม่นธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่แม่นว่าบ่เลี้ยงเด้อเดี๋ยวปี๊ดผู้เดียวเดี๋ยวฟาดเปียดผู้เดียว <coughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับ เดินมาตั้งนานก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ โอเคก็จบไปที่320เลยนะครับผมไปกันต่อแล้วครับผมนะ ไปครับผม150เลยบาทที่นี่ของแท้ครับพี่น้องเอ้ย ขอช็อตเดียวนะครับผมนะขอช็อตเดียวใหญ่ๆนะครับผมนะขอบ้างเอียบๆบาทที่นี่ก็จะเข้า step เราเลยนะครับ ก็จะเสาเหรียญทันทีนะครับบาทที่นี่เว้ยดอกนี้พี่น้องก็เต็มเคียงครับผมใส่บินสวย เอาแล้วไงดอกนี้นะครับผมนะเข่งปลาทูช่องหนึ่งนะครับผมนะนั่นไง <coughs> เลี้ยงกันอย่างงามนะครับผมนะเขาก็เรียกว่ามาทำให้อยากแล้วก็จากไปนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เรามาทำให้อยากแล้วก็จากไปนะครับผมนะทำให้เราพอมีความหวังนะครับ พวกเจ้าเห็นบ่ พวกเจ้าเห็นอันนั้นบ่ไอ้ มันเหลืออยู่ช่องเดียวนะมันจะเตรียมหลายนะคอยเจอย่างบ่อยเลยนะครับเอาเติมแกก็บอกหวานเจี๊ยบก็บอกมาบิน150นะครับผมนะฝาหอย3อันยังไงก็ 1,000 ครับผมนะ มาดูกันนะครับขอใส่ไม่ยั้งไปเลยนะครับผมนะ มาทำหน้าโง่ๆใส่อย่างนี้นะครับผมนะเดี๋ยวขอฟันสักหนึ่งทีนะครับผมนะแรงลม32ความชื้น34ดอกนี้ขอสวยๆงามๆนะครับผมนะ โอ้ยฝาหอยอีหลีวะ หน้าสั่นเป็นหนึ่งทีเนาะครับเนาะ ทำไมแขนขาเจ้าถึง ทรงมีพลังอย่างนี้นะครับผมนะดูจากแข้งขาแล้วนะครับผมนะดูกล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยนะครับผมนะโอ้โหเรียกกันแต่ฝาหอยหยังวะ โผล่บ่นี่ ว้าย อีหยังวะ มาย่ำมงเก่านี่มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงทำไมมันได้แต่ฝาหอยเถอะ มาเทื่อที่สาม ตีนึกว่าที่ฝาหอยอีกเอาเต็มเกี่ยวกับผมว่าเจี๊ยบครับผมเป็นยังไงนะครับผมนะ เอา มัน <laughs> มันหนางูสัตว์ตัวรถพี่น้องเฮ้ยมันหนางูครับผม มันหนา <laughs> มันกำลังเสื่ออยู่ครับผมนะ เฮ้ย <laughs> มันเสื่ออยู่มันเสื่ออยู่เมื่อกี้นี่มันยังเสื่อ <laughs> เฮ็ดหนังงูใส่เขาอีกนะครับผมนะ หายใจฟืดฟืดฟืดโอ้ยฝาหอยครับพี่น้องเอ้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็จบไปที่ 2,850 เลยนะครับ ก็ทุน500ก็เล่นประมาณนี้แหละครับค่อยๆขยับขึ้นไปทีละ step นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผม ก็ทุน500นะครับก็แตก 4,000 นะครับผมนะพอแล้วครับผมบ่ไปต่อแล้วครับผม ก็ไปต่อเดี๋ยวมันก็จะดูดข่อยคืนเหมือนเดิมนะครับผมนะก็น่าจะรู้กันดีนะครับ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคไปพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะไปไปไปแยกย้ายกันครับผม